สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาชมความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองนาโกย่านะคะ ซึ่งตอนนี้ทั้งสวนกำลังเหลืองอร่ามไปด้วยใบแปะก๊วยเลยล่ะค่ะทุกคน ช่วงที่แทนมาอากาศดีมากๆค่ะ เย็นสบาย แม้ที่นี่จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ แต่เขาจัดวางพื้นที่ภายในสวนได้อย่างลงตัว จะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยไปหมดเลยล่ะค่ะ ใครที่มาเที่ยวเมืองนาโกย่าและกำลังมองหาจุดชมใบไม้เปลี่ยนสี แทนแนะนำที่นี่ สวนโนริตาเกะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนยังอยู่ที่นาโกย่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนโนริตาเกะกันค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่แทนจะเที่ยวอยู่ในเมืองนาโกย่านะคะ เดี๋ยวตอนค่ำๆเนี่ยเราจะกลับไปที่สนามบินแล้วก็เราไปนอนที่โรงแรมคอมฟอร์ตนะคะ อยู่ติดกับสนามบินเลยค่ะทุกคน คือพรุ่งนี้เช้า flight เช้าเนี่ยก็คือขึ้นเข็นกระเป๋าแล้วก็ไปเช็คอินขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสวนโนริตาเกะเนี่ย ใบไม้จะเปลี่ยนสีหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ดูบางจุดก็คือ เกลี้ยง บางจุดก็ยังเขียวอยู่เนี่ยค่ะ นี่นะคะสวนโนริตาเกะ อู้สวยอยู่นะ อุ้ยดูดิข้างในสวยมากเลยพี่ นี่คือสวนโนริตาเกะนะคะ คือสวยมากเลยอ่ะ มีทั้งเหลืองทั้งส้ม อู้ กอด นี่ สวย ใครที่มา นาโกย่านะคะ ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแทนแนะนำนะคะ ให้มาเที่ยวที่สวนโนริตาเกะค่ะ จะเห็นชาวญี่ปุ่นนะคะ มานั่งวาดภาพที่นี่นะคะ บรรยากาศหลายคนเลยค่ะ จะมีโรงแรมอยู่ที่ด้านหน้าสวนด้วยค่ะ เป็นสวนแบบมินิมอลนะคะ สวนไม่ใหญ่มากแต่ว่าเขาจัดวาง landscape ได้สวยงามมากเลยค่ะ เขาปลูกต้นแปะก๊วยคือรอบๆเลยอะแล้วก็อันนี้เธอไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรอะ ใบมันที่มันสีส้มๆอะคือต้นอะไรเอ่ย ชอบสวนที่ญี่ปุ่นมากๆเลยอะคือบรรยากาศเขาดีแล้วก็อากาศเย็นสบายต้องเน้นนะคะเป็นช่วง สปริงหรือว่าเป็นช่วง autumn นะคะ แต่ว่าที่นาโกย่าเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้มีหิมะตกเหมือนเมืองอื่นๆนะคะ เมื่อกี้เจอคนไทยที่เขาอาศัยอยู่นาโกย่ามา 20-30 ปี เขาบอกว่า เพิ่งมีแค่ปี 2 ปีที่แล้วก็คือมี หิมะตกค่ะทุกคน ตอนนี้เราหนาวใช่ไหมแล้วก็มารับแสงแดดนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยคือแสงแดดคือเพียบเลย แต่ว่ามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือแดดมันไม่ได้แบบมีเยอะมาก แต่ท่านมาอยู่ที่นาโกย่าประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือ แดดคือเยอะ แดดคือทุกวัน แต่ว่าถ้าออกนอกแดดเนี่ยมันก็อากาศ จะเย็นน่ะ วันนี้ ดูจากพยากรณ์ก็คือลมแรงด้วยนะคะ ใครมาที่นาโกย่านะคะ ช่วงนี้ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แนะนำมาเที่ยวชมสวนโนริตาเกะได้เลยค่ะ
สวนโนริตาเกะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของชาวเมืองนาโกย่าและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ การเดินทางมาที่สวนโนริตาเกะนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาจากสถานี JR นาโกย่าประมาณ 15 นาทีค่ะ หรือขึ้นรถบัสจากสถานีนาโกย่าป้ายหมายเลข 6 มาลงที่ป้ายโนริตาเกะโนโมริ และยังสามารถนั่งรถไฟใต้ดินสายฮิกาชิยามะมาลงที่สถานีคาเมจิมะ ออกทางออกที่ 2 แล้วเดินต่ออีก 5 นาทีค่ะ ในอดีตนะคะที่นี่เคยเป็นโรงงานผลิตเซรามิกของแบรนด์โนริตาเกะหนึ่งในแบรนด์เซรามิกชั้นนำของญี่ปุ่น รอบๆสวนโนริตาเกะนะคะ ยังมีคาเฟ่ร้านอาหาร และร้านขายของที่ระลึกอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงผลงานเซรามิกอันเก่าแก่ที่หาชมได้ยากของแบรนด์โนริตาเกะ พร้อมทั้งมีเวิร์กช็อปให้ได้ลองวาดลวดลายลงบนจานเซรามิกอีกด้วยค่ะ ใครชอบงานศิลปะลองแวะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์กันดูนะคะทุกคน
ทุกคนคะ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ถนนซากาเอะค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ ที่ท่านเรียกว่านาโกย่าทีวีทาวเวอร์หรือจริงๆแล้วเขาชื่อว่าชูบุ Electric Power Mirai Tower นะคะ กลางวันนะคะ นี่บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ วันก่อนเรามาตอนกลางคืน แต่เห็นว่ากลางคืนสวยกว่านะ ถ้าเรามาเที่ยวหรือมาช้อปปิ้งที่ถนนซาคาเอะนะคะ ให้แวะมาชมที่นี่นะคะ ด้านข้างๆก็คือ Oasis 21 ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปช็อปต่อ ค่ะทุกคนตอนนี้แทนอยู่ที่ร้านมัตสึยะนะคะ ก็คือเป็นร้านประจำที่แทนมาญี่ปุ่นต้องมาทานร้านนี้นะคะ มันจะมีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่นเลย นี่ จะให้ดูเมนูที่แทนสั่ง อันนี้เป็นซุปกิมจินะคะ เป็นซุปเนื้อกิมจิ แล้วก็ไข่ออนเซ็น แล้วก็อันนี้ยังมี หมูสไลด์ด้วยค่ะ หมูสไลด์ เดี๋ยวเราจะเริ่มทานกันแล้วค่ะ ซุป กิมจิ เปรี้ยวๆ อร่อยดี ใครทานเนื้อนี่คือ จังหวัด นี้เมืองนี้นี่คือเนื้อทั้งนั้นเลยอะค่ะ ทานแล้วนะ ทานแล้วนะ
เอาด้วย
อร่อย เหมือนสลัดน้ำสลัด
อืมมันคล้าย
สลัดงา
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สลังงา
ไม่ขอพริกอะค่ะ
งาอยู่นี่
ใส่นิดหน่อย หยอก ไข่ออนเซ็น
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วแทนต้องกลับไปรับกระเป๋าที่ฝากไว้ในโรงแรมค่ะ เพราะคืนนี้แทนจะไปนอนที่สนามบิน ในคลิปหน้าแทนจะพาทัวร์โรงแรมในสนามบินติดตามชมกันนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง TannieGo ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แทนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ